คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา สี นักกีฬาสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง และสีแดง
โรงเรียนวัดท่าข้ามนามนี้งามเด่น ชมผู้ดำแลเห็นเด่นสง่า
Yo, yo. Oh, baby, let's go, yo.
เดี๋ยวจะโตนะครับโอ้วันนี้เป็นเรื่องการที่ใหม่ ยังไม่เล่นครับยังไม่เล่นครับ นักกีฬาลงกันก่อน กรรมการกำลังเคลียร์พื้นที่กำลังเคลื่อนกันไปทางสนามนะครับ ครับลูกออกไปแล้ว ส่งไปครับ เดี๋ยววางลูกได้ ลูกเบาๆสีแดงสีแดงเชียร์หน่อยแล้วสีแดงเชียร์หน่อย สีเขียวตัดลูกได้สีเขียว
โบกสิเร็วจะอายทำไมเล่า ไปครับนี่ ฉาบสั่นดิแรงแรงแรง ตีแรงแรง เอาแรงแค่
เอายังไงจะมาวิ่งด้วยเหรอ เอาเอาเอา มองหรือยัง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 กรรมการบอกยังแต่ยังมีชีวิตยืดไปอีก โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจทุกวินาที อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนคู่หน่อยเป็นฟุตซอลสิบสามปีหญิงก่อน ฟุตซอลสิบสามปีหญิงทีมที่สาม เหลืองกับฟ้าชิงชนะเลิศ เขียวกับแดง ตอนนี้เหลืองไล่ฟ้ามาแล้ว เรียบร้อยแดงชนะ ที่เที่ยวหญิงปหนึ่งที่หนึ่ง ที่สองหญิง ที่สาม เอายกประตูฟุตซอลมาฟุตซอลหญิง ยกประตูฟุตซอลมา ฟุตซอลหญิงทีมที่สามลงสนามเลย สีแดงกองเชียร์สีแดง ไปโน่นเลย สีแดงห้านาที
ทำหน้าดีๆ น้องเมนทำดี
อ่าสีอื่นเงียบสีอื่นเงียบ
ด้วยสวัสดีค่ะสวย
หมดหมดหมดขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้อะไรครับคุณมีความรู้สึกนะครับพระอาจารย์โบส
อาตมามีความรู้สึกดีใจ ที่สีเขียวได้ชนะ <laughs> ถามอะไรอีกไหมครับ
คนนั้นครับเป็นอะไรครับคนนู้นนู้น นี่เป็นอะไรครับเนี่ยนี่เป็นอะไรครับ
คนนี้นะครับเขามาแย่งไม้ตีฉาบผมผมก็เลยแย่งคืนเขาก็เลยงอนครับ เขานิสัยไม่ดี
ไปดีนะครับไปเชื้อว่า
หยุด
เหลืองตกขึ้นว่าไม่ใช่ พูดไม่ทำก็สีเหลือง
พวกเฮานักกีฬาใจกล้าหาญเสี่ยวซ่านซิ่งไซบ่ย่นย่อยามชนะลุกใหญ่บ่ลีลอยามแพ้